สวัสดีครับ ผมนาย Wichok Chotikapukkana วันนี้ผมจะมานำเสนอ เปิดการเปิดโปรแกรม Windows Mini Mini Windows XP Mini Windows XP มีไว้สำหรับกู้ข้อมูล เมื่อคอมของเราเปิดหน้าจอ Windows ไม่ได้ เราจึงต้องมานำเสนอวิธีการเข้าโปรแกรม Windows XP ดังนี้ครับ หนึ่ง กด Start ที่ Windows XP ครับ จากนั้นก็รอ Loading Mini XP สักครู่ครับ ครับ จากนั้นมันจะขึ้นหน้า Windows XP ขึ้นมานะครับ แล้วก็รอโหลดแป๊บนึงนะครับ ครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าจอสีฟ้าครับ ครับ จากนั้นให้เราเลื่อนเมาส์เข้าไปคลิกที่ My Com ครับ เข้าไปที่ Drive X ครับ My Document ครับ นี่นะครับ หน้า Desktop นี่นะครับ จะจะเป็นการกู้ข้อมูลนะครับ ครับ จากนั้นผมจะขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ